ที่ชลบุรี เกาะลอยเรามาเที่ยวเกาะลอยกันนะคะวันนี้มีงาน
พื้นที่ในการจัดงานจะไม่มีที่จอดรถให้ท่านนะครับท่านจอดรถได้
นี่เลยจ้ะ
ที่ทำการอำเภอศรีราชา
เดี๋ยวไปดูว่างานคืนนี้
นะครับรถยนต์นะครับไปจอด
จะเป็นยังไงบ้าง เรามากับสาวๆค่ะนี่เลย วันนี้วันแรกนะคะเขาจะมีงาน 20-28 จ้า 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน นี่เลยจ้ะ มีที่นี่มีบริการ นั่งสามล้อเข้าไปก็40 บาทนะเพื่อนๆ แต่เราไม่ต้องนั่งจ้าเดินชิวๆเลยจ้า ตอนนี้เวลาประมาณสัก ก่อน 5 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ งานนี้มาได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ คาดว่าคืนนี้ฝนไม่น่าจะมานะ เราไม่อยากได้ฝน ฮัลโหลชลบุรี